กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Hardcore ข่าวนะคะ จากกรณีที่มีชายชาวต่างชาติต้องสงสัยว่าติดเชื้อไวรัสอีโบลาเดินทางผ่านเข้ามายังสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังประเทศเมียนมาเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์และความวิตกกังวลค่ะ ว่าตอนนี้ไวรัสมรณะนี้ได้เดินทางออกนอกแอฟริกามายังทวีปเอเชียแล้วหรือไม่นะคะ เราจะตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดจากรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์โอภาส การย์กวินพงศ์อยู่ในสายแล้วนะคะ ท่านรองอธิบดีสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปริยาครับผม
ค่ะก่อนอื่นขอตรวจสอบสำหรับกรณีของชายชาวเมียนมาก่อนนะคะ เดินทางผ่านมายังสนามบินสุวรรณภูมิของไทย เขามีอาการต้องสงสัยอย่างไรคะท่านรองอธิบดีคะว่าจะติดเชื้อไวรัสอีโบลาค่ะ
ครับกรณีนี้เนี่ยเราได้ตรวจสอบไปกับทางประเทศพม่านะครับตามกลไกกฎอนามัยระหว่างประเทศซึ่งเป็นกติการ่วมกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขารายงานว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยมีอาการไข้แล้วก็อ่อนเพลียนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประเด็นต่อมาก็คือคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้เดินทางเข้าประเทศไทยนะครับเข้ามาแวะที่สุวรรณภูมิเพื่อต่อเครื่องบินกลับบ้านเขาที่พม่าครับผม
ค่ะ แสดงว่าไม่ได้มีการเดินผ่านออกมายัง
ครับ
ทางตรวจหนังสือเดินทางหรืออย่างไรเลยใช่ไหมคะเพียงแต่อยู่ใน terminal แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับอยู่ใน terminal ถ้าตามหลักการก็คือเขาไม่ได้เดินทางเข้าประเทศไทยเพราะไม่ได้ผ่านทางด่านตม.ครับผมนะครับ
ค่ะและสำหรับอีกกรณี
ประการที่สองก็คือว่า ในกรณีนี้เนี่ย
ค่ะ
เราได้ประสานกับทางพม่าแล้วนะครับเบื้องต้นนะครับผมใช้คำว่าเบื้องต้นแล้วกันนะครับเขารายงานมาว่าผู้ป่วยรายนี้เนี่ยตรวจพบเชื้อมาลาเรียนะครับแต่ยังไงก็ตามเนื่องจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องโรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาทางประเทศพม่าเนี่ยเขาจะได้ส่งเลือดไปตรวจยืนยันว่ามีเชื้อไวรัสอีโบลาอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะ ค่ะและสำหรับกรณีของที่เป็นชาวไนจีเรียที่ตอนนี้ทางเวียดนามมีการกักกันเพื่อที่จะดูอาการอยู่ล่ะคะท่านรองอธิบดีคะความคืบหน้าล่าสุดเรามีการตรวจสอบไปทางเวียดนามด้วยไหมคะ
ใช่ครับโดยกลไกกฎอนามัยระหว่างประเทศเนี่ยถ้าแต่ละประเทศมีผู้ป่วยที่สงสัยนะครับก็จะมีการประสานงานไปขณะนี้เราติดต่อไปทางประเทศเวียดนามแล้วเพื่อขอทราบข้อมูลนะครับเบื้องต้นเนี่ยเขาก็รายงานมาว่ากำลังอยู่ในช่วงของการตรวจสอบแล้วก็ตรวจเลือดรอผลนะครับซึ่งได้ผลแล้วก็จะแจ้งกับให้ทางเราทราบอีกครั้งหนึ่งครับผม
ค่ะท่านรองอธิบดีเองได้มีการเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิด้วยใช่ไหมคะ
ก็คงมีการไปเดินดูนะครับแล้วก็ดูว่าระบบของเราเนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้แน่ใจแล้วก็จะมีมาตรการใดที่ต้องปรับปรุงนะครับผม
ค่ะ ค่ะมาตรการป้องกันของเราในตอนนี้ที่สนามบินซึ่งก็ถือว่าเป็นสนามบินนานาชาติด้วยถือว่าเพียงพอสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเดินทางหรือว่าประชาชนได้ไหมคะ
ผมเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ 1โรคติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ติดต่อทางหายใจนะครับเดี๋ยวย้ำอีกคนหนึ่งเพราะเข้าใจว่าประชาชนเริ่มสับสนนะครับว่าติดทางหายใจหรือเปล่าก็คงเรียนว่าโรคนี้ไม่ติดทางหายใจนะครับไม่ติดต่อทางอาหารการติดต่อจะต้องสัมผัสกับเลือดหรือสิ่งคัดต่างซึ่งหมายถึงพวกอาเจียนปัสสาวะอุจจาระอะไรของคนไข้ทำนองนั้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติมีคนไข้ที่เป็นติดเชื้อไวรัสอีโบลาเดินในสนามบินระหว่างที่เขาไม่มีอาการเนี่ยเขาจะไม่แพร่โรคให้ใครอันนี้ประการแรกนะครับจะได้ไม่ต้องตื่นกลัวนะครับประการที่2เนี่ยที่สนามบินเขามีจะระบบตรวจจับคนที่เดินทางมาจากเขตติดโรคใน4ประเทศนะครับจะต้องมารายงานตัวที่ด่านควบคุมโรคเพื่อให้เราตรวจสอบว่ามีอาการป่วยไหมถ้าป่วยเราก็จะส่งไปที่โรงพยาบาลทันทีนะครับถ้าไม่ป่วยเราก็จะมีระบบติดตามจนกว่าเขาจะออกจากประเทศไทยหรือว่าพ้นระยะฟักตัวของโรคนะครับคราวนี้คำถามที่จะมีคนถามเยอะแล้วพวกที่มารอเปลี่ยนเครื่องบินไม่ได้เข้าประเทศไทยจะทำยังไงนะครับตรงนี้ทางสนามบินสุวรรณภูมิการท่าอากาศยานนะครับเขาก็ได้วางระบบนะครับให้มีการเฝ้าระวังเพิ่มเติมก็คือบุคลากรในสนามบินไม่ว่าจะเป็นยามไม่ว่าจะเป็นคนทำความสะอาดเขาก็จะจับตาดูถ้าพบคนป่วยที่มีอาการอาเจียนป่วยหนักหรือต้องนั่งรถเข็นนะครับก็จะต้องรายงานมาที่ด่านการแพทย์นะครับของสนามบินเพื่อไปตรวจสอบว่าเข้าข่ายสงสัยหรือไม่ครับผม
ค่ะ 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 ตอนนี้ท่านรองอธิบดีเองมีความเป็นห่วงในจุดไหนหรือว่าปัจจัยไหนบ้างไหมคะ ที่อาจจะทำให้ไวรัสอีโบลานี้แพร่กระจายเข้ามาในเอเชียหรือว่าในบ้านเราได้ จุดไหนที่น่าเป็นห่วงที่สุดคะ
ในการประเมินของประเทศไทยนะครับก็จะคล้ายๆกับหลายประเทศนะครับเราวางมาตรการในการรับมือกับโรคไวรัสอีโบลาเนี่ยไว้2อย่างอย่างที่1ก็คือการคัดกรองผู้เดินทางแล้วก็การเฝ้าระวัง
ค่ะ ค่ะ
นะครับประการที่2ก็คือว่าการเฝ้าระวังที่โรงพยาบาลกับป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลโรงเรียนทางท่านผู้ฟังนะครับว่าจริงๆแล้วกลุ่มที่เสี่ยงที่สุดในการติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไม่ใช่ประชาชนทั่วไป นะครับเพราะเชื้อจะอยู่ในร่างกายคนป่วยและระยะติดต่อที่สำคัญเนี่ยก็จะเป็นระยะที่คนไข้อาการหนักนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอยู่ที่โรงพยาบาลเพราะฉะนั้นจุดเสี่ยงสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือที่โรงพยาบาลนะครับจะเห็นข่าวนะครับแพทย์กับพยาบาลเนี่ยติดเชื้อหลายคนนั้นทางหลายประเทศอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยเขาไม่เน้นเรื่องของการคัดกรองที่สนามบินเลยนะครับเขาจะไปเน้นเรื่องของการเฝ้าระวังและก็ป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลบางประเทศก็จะเน้นที่สนามบินอย่างเช่นประเทศไทยหรือว่าญี่ปุ่นอย่างนี้เป็นต้นแต่อย่างไรก็ตามมาตรการที่โรงพยาบาลการป้องกันการติดเชื้อในโรงพยาบาลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็เน้นย้ำนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเน้นทั้งโรงพยาบาลและก็สนามบินควบคู่กันไปครับผม
ค่ะ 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 วันนี้ขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงนี้เรา